สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะพี่ปาย
ทำลูกชิ้นปิ้งค่ะ
อ๋อ ลูกชิ้นปิ้งนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันเสียบนะคะ โอเคไหม
โอเค
โอเค อ่ะช่วยกันเสียบพี่ปายเสียบหน่อย นี่เสียบแบบนี้เสียบแบบนี้เลย
อะอะไรอะไรอะไร
อ่ะเสียบเร็ว
หลุด หลุด
อะไรหลุดกางเกงเหรอ อ่ะป้าป่าไปใส่ให้ อ่ะพี่ปายเสียบก่อน เสียบก่อน
เสร็จแล้ว
โอเค
อ่าโอเค ระวังไม้ทิ่มด้วยนะคะ โอ๊ย เห็นไหม ระวังไม้ทิ่ม อ่ะพี่ปายเสียบเสร็จหรือยัง โอเค
เบ็ดเอาไว้ฝั่งนี้เนี่ยเอาไว้ฝั่งนี้มา เอา
<laughs>
อย่าทำแบบนั้นเอาขึ้น
อ่ะ
ชึบเอาขึ้นมานิดนึง
อ่ะ
อ่ะ เบ็ดใส่อีกลูกนึง
ใส่อีกลูกนึง อ่ะเบสใส่อีกลูกนึง
ใส่เลยใส่เลยอีกลูกนึง
นี่ใส่อันนี้ใส่อันนี้ อ่ะใส่อันนี้อีกลูกนึง
ดีกว่า
ระวังไม้ทิ่มนะ อ่า เอาวางไว้มาให้แม่ แม่วางไม้ให้ คนครับ อ้าว พี่ปายเสียบลูกชิ้นอะไรอยู่คะ
ลูกชิ้นไส้กรอกแดง
ไส้กรอกแดงนะ เอาโห คนนี้ทำมัดทำแม่งมาก โอเค วันนี้เรามีน้ำจิ้มอะไรบ้างพี่ปาย อธิบายสิคะ
น้ำจิ้มไก่แล้วก็ซอสพริกแล้วก็ซอสมะเขือเทศ
อ๋อ โอเค มีสามซอสนะ โอ้โห นี่ฝีมือพี่เบสนะคะ ลูกเดียวจริงๆ อ่ะ เสียบเร็ว เสียบต่อ เสียบต่อเดี๋ยวได้ไปย่างกันนะ
เสียบหลายๆลูกเอา เบสเดี๋ยว เอาถอยด้านหลังด้วยถอยด้านหลังทางนี้
เนี่ยนี่อะไรอ่ะ
ลูกชิ้น
เอาเบสเอามา
อ่ะ พี่พี่ปายเสียบ
มีทำสามอัน
เสียบให้น้องดู อ่ะ ให้น้องเสียบอีกอันนึง อีก อีกลูกนึงให้น้องเสียบ
อ่ะ อีกอันนึง เดี๋ยวขยับขึ้นก่อนขยับขึ้น
ได้ไหม
นิดนึงโอ้
โอ้ย
อ่ะ เอาใส่อีกอันนึง
โอเค
ใส่อีกอันนึง
เอาใส่อีกอันนึง ใส่อีกลูกนึง ใส่เลย ระวังไม้
ระวังมือเบ็ด
เฮ้ย
ใส่สี่ชิ้นเลยเหรอ
พอแล้ว สามลูกพอแล้ว โอเค
เอาขึ้นมานิด
โอ๊ยแมงวัน
แมงวัน อ่ะ ช่วยกันปัดแมงวันหน่อยเออ
โอ๊ยแมงวัน แมงวัน
โอเค ไหนกันแล้วคะ โอ้โห ได้หลายไม้แล้ว โอเค ได้หลายไม้แล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกันนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปเสียบลูกชิ้นก่อน พี่ปายตั้งใจเสียบมาก พี่เบสไหน พี่เบสเสียบอันไหนไปมั่งแล้วเนี่ย
เออ
เออ
หลุดไปแล้ว น้องขวัญลงมาตรงนี้ เดี๋ยวหนูจะทำเป็นแบบสามไม้ เอ้ย สามอย่างในหนึ่งไม้
อ๋อ คือแบบว่ามีปูอัด มีไส้กรอกแดง แล้วก็มีลูกชิ้นใช่ไหมคะ โอเค
ค่ะ
ทำหนึ่งไม้ มีสาม สามชนิดเลยเนาะ ไหนพี่เบสช่วยอะไรได้มั่งเนี่ย อ้าวทิ้งขยะสิ
เอามาเดี๋ยวไปเอาของพี่เบส
อ่ะ เอาให้น้องหนึ่งไม้
ตรงนี้ อ่า พี่เบสจะทำอันนี้
ให้น้องหนึ่งไม้
เอาใส่อันนี้ ใส่อันนี้เข้าไป อันนี้ อันนี้ หยิบเลย หยิบอันนี้ เบ็ด นี่ แล้วก็อันนี้
หยิบไหน
นี่ เอาเสียบเร็วเสียบ
ลูกชิ้นใช่ไหมคะ
<laughs> ถืออะ มาทางนี้
ได้ไหม
ไปนิดนึงเดี๋ยว
อ้าวพี่เบสวางเลยลูก กลับบ่อยๆนะคะ ไหน มีอีกไหม
แม่เดี๋ยวเบ็ดเอาอันนี้ตั้งก่อนแป๊บนึงหมดแล้ว
เอาค่อยๆหมุน ค่อยๆกลับ ค่อยๆกลับนะ ได้ไหม ค่อยๆกลับ ค่อยๆปิ้งไป เดี๋ยวไหม้นะ ไหม้ไหม
ไม่
ไม่ เต็มแล้วมั้ง
โอ้ยเบ็ด
พอแล้
มันล้นแล้ว
ว
เบ็ดไม่ต้องแล้วเอาเก็บก่อนเอาเก็บก่อน
พอแล้ว รอกิน รอกิน รอกินตัวเองอะ รอกิน คัน คัน คัน
เอาหมุนหมุนหมุน
ร้อนนะร้อนนะ
เบ็ดหมุน เอาเอาเอายังไม่สุกเลย
เอาสุกๆนะ ค่อยๆหมุน
เก็บก่อน
เก็บก่อนเอาเก็บก่อนโอเคเก็บก่อน
อ่าเอาอันนี้เก็บก่อนเพราะว่ามันไม่มีที่โอเคเก่งมาก
เอานี่
ร้อนนะร้อนนะ
เบ็ดจะกินอันไหน
เบกินอันไหนครับ
เอานี้อ่ะ
โอเค
อ่ะอันนี้ เอาพี่ปาย่างให้น้องหน่อย
เดี๋ยวไปเอาอันนี้ให้นะ อ่ะ
เป็ดกินไหมอ่ะ
กินไหมอ่ะ
กินไหมอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปตั้งไว้บนหัวนี้
กินไหมอ่ะ
ของเบ็ดไปตั้งไว้บนนี้แล้วไม่ต้องแล้ว
อ้าว ลองกลับลูกชิ้นดูสิคะ ใกล้สุกยัง
ได้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วนะ โอ้โห น่ากินจริงๆเลยนะคะ ลูกชิ้นย่างเตาถ่าน
เอาติดมันติดโอ๊ะ
เด็กๆรอลูกชิ้นนะคะ ก็ไปเล่นแมคโครรอก่อนนะคะ แม่แผนกย่างให้ รอกินกันได้เลย
นี่ครับ โอ้ย
ใกล้สุกแล้วเนี่ย
เอ้ยไม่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 
โอเค ลูกชิ้นย่างเสร็จแล้วนะคะ เรามากินกันดีกว่า พี่ปายเรามาแนะนำน้ำจิ้มดีเรามีอะไรบ้าง อันนี้น้ำจิ้มอะไรคะ
น้ำจิ้มไก่
ไก่นะ แล้วอันนี้น้ำจิ้มอะไรคะ
ซอสมะเขือเทศ
และอันนี้ล่ะ
ซอสพริก
พริก อ่า พี่เบสเผ็ดนะ กินได้เหรอ อ้าว ป้อนพี่ปาย โอเค เรามาลองกินลูกชิ้น กินอันไหนก่อน
อืม
กินอันไหนก่อนคะ
ไม่เป็ดไม่เป็ดนะ
ไม่เผ็ด อ่ะ เอาให้น้องหนึ่งอัน เอาที่ไม่เผ็ด เอาที่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
เบ็ดเอาอันนี้ดีกว่าไม่ร้อนอ่ะ
อ่ะ อ่ะ พี่เบสถือกินเลย
เบ็ด
อ่ะ กิน พี่ปายกินดิ จิ้มอันไหน พี่ปายจิ้มอันไหน ลองจิ้มสักอันซิ อร่อยไหม โอ้โห อื้อหือ พี่เบสจิ้มอันนี้สิครับ
ไม่ได้
ไม่ใช่หรอ ทำไมอ่ะ
เอานี้เอานี้เอานี้เอา
ทำไมอ่ะ
เอานี้
โอเค โอเค เอาอันไหนเลือกเลย เหมือนกันแหละ
ไม่เอา
ไม่เอา เอา คือจะเอาสีไหน
เขาบอกว่าเปลือง
เอา <laughs>
เขาเอาออกแล้วก็เขาบอกว่าเปลืองอ่ะ
ทำไมอะทำอะไรไปรูดรูดมาให้น้องหน่อยเอามาให้ข้างหน้า
แป๊บนึงแป๊บนึงเบ็ดแป๊บนึง
เอาไม้ที่ปลายอะให้น้องเออเออนั่นแหละ
ผมทำอย่างนี้ดีกว่ามันจะได้ใหญ่
อือหือ โอ้โห เรื่องเยอะนะ พี่ปายลองจิ้มทุกอันสิอร่อยไหม
อืม อืม
ลองจิ้มทุกอันสิ อ้าวอร่อยไหมคะเผ็ดไหมน้ำจิ้มไก่ไม่เผ็ดนะอันไหนลองกินซอสพริกสิ ซอสพริกซอสมะเขือเทศเข้ากันไหมอันไหนอร่อยที่สุด ทำไมไม่กินหรอ
เอาอันนี้
เอาอันไหน
หนูชอบน้ำจิ้มไก่มากกว่า
อ๋อชอบน้ำจิ้มไก่มากกว่านะ อือหือ ระวังไม้ด้วยนะคะเด็กๆต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลนะคะ
เต็มปากเลย
ชอบน้ำจิ้มอันไหนมากสุดอืมอันนี้เหรอ แม่ลองชิมบ้างนะ พี่เบนนี่ อืม
อื
อืม
ม
อร่อยไหมครับ อร่อยไหม อ่ะพี่ปายชิมสิซอสพริกอร่อยไหมไปซอสมะเขือเทศ แม่ลองชิมบ้างสิซอสมะเขือเทศนะ อ้าว อื้อหือ
อืมพอกิน อันเนี้ยมันพอกินกับปูอัดมันรู้สึกเปรี้ยว
อืมซอสมะเขือซอสมะเอ่อซอสพริกอันเนี้ยมันออกเปรี้ยวๆเผ็ด
เวลาหนูไปซื้อ เค เอฟ ซี หนูชอบเอาซอสมาผสมกันมันจะเปรี้ยว
ๆอ๋อเหรอ กินแตงกวาเป็นด้วยเหรอครับ โอ้โห
ๆไม่กินได้ไหม
กินแตงกวาเป็นด้วยเหรอเนี่ย เก่งจังเลย
โอ้
อุ้ยแล้วทำไม แหว่งทุกลูกเลย
หนูว่าได้
อืมอร่อยไหมคะ อร่อยนะวันหลังเราจะทำกินกันอีกนะคะลูกชิ้นย่างทำง่ายๆที่บ้านนะคะไม่ต้องออกไปซื้อข้างนอกนะช่วงโควิด ย่างกินที่บ้านปลอดภัยที่สุด ดูสิโอ้โหพี่เบส สุดปังมาก สุดปังมาก
เปรี้ยว เออเขากินแบบไม่ไม่เลย
อร่อยไหม อร่อยไหม ไหนทำมือเยี่ยมดิเยี่ยม <laughs> เยี่ยม
ทำงี้ทำงี้
เยี่ยมเยี่ยมโอเค
อ่ะ
เยี่ยม เยี่ยมไม่ใช่สู้ๆเยี่ยมนะเยี่ยมโอเค เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม <laughs> เฮ้ย
ถ้ากินน้ำเปล่าหนูว่าน่าจะพุ่งใส่กล้องแน่ๆ
กินกัดทีละนิด ได้ไหม เคี้ยวไหวไหม โอ้โห ดูปาก โอ้โห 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 น้องตัวเล็กนะคะ น้องคนเล็กสุดนะคะ
ได้กินไหม
อุ๊ย
เอากินไม่ได้
อุ๋งอุ๋ง อุ๋งอุ๋งก็หิวเหมือนกันนะเนี่ย อุ๋งอุ๋งข้างหลังอ่ะ
เอาไปไปเอาหมาก่อนเร็วไปเอาหมาก่อน
<laughs>
ไป
อ้าว พี่บา พี่ปายพกหมามาด้วยเหรอเนี่ย
เอาไปเอาอุ๋งอุ๋งมา เอาอุ๋งอุ๋งตั้งกลางเลย
เอาถืออุ๋งอุ๋งสิ อุ๋งอุ๋งก็หิวเหมือนกันนะ
เอาไปป้อนอุ๋งอุ๋งหน่อย
พี่เบสกำลังอร่อยอร่อย
น้ำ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 
<laughs>
น้ำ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 
ยำยำยำ
น้ำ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 
หยดนะ อร่อยไหมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ โอ้โห คำใหญ่มาก คำใหญ่มากๆ คำใหญ่มากๆเลย สนุกไหมพี่ปายสนุกไหมปิ้งปิ้งลูกชิ้นนะ ทำกินเองที่บ้าน โอเค วันนี้น้องเบกกับพี่สปายขอตัวลาไปกินลูกชิ้นก่อนนะคะ บ๊ายบายเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ก่อนเร็ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จุ๊บ โอเค